โรงเรียนบ้านเขาพาลาดนำทีมโดยจ่าอากาศตรีอุดมเดชฉัตรภูริธนากุลรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาพาลาดคณะกรรมการสถานศึกษานำทีมโดยสารวัตรธงกาสาพร้อมคณะศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านเขาพาลาดนำทีมโดยคุณลัดดาวันกันเขตวิทย์หรือคุณก้อยขอเชิญเที่ยวงานฤดูหนาวประจำปีของดีชุมชนโรงเรียนบ้านเขาพาลาดระหว่างวันที่หกและเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ หก มกราคม ชมขบวนพาเหรดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านชุมชนสัมพันธ์ชมผลิตภัณฑ์ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงชมควายไถสวยงามป้อนนมแพะคาราวานรถเกี่ยวรถไถนากลางคืนชมการแสดงของนักเรียนการประกวดขวัญใจเขาผาลาดวันที่ เจ็ด มกราคมลุ้นโชคของรางวัลมากมายกับตักไข่ปลาผาโชคกลางคืนสนุกสนานสุดเหวี่ยงกับประมงย้อนยุคสำรวยเสียงแคน
เขาลือว่าเจ้าจะเป็นสาวแล้ว โอ้โอ้น้องแก้วเราโตแล้วหรือนี่
และสนุกสนานกับสวนสนุกชุดใหญ่ทุกคืนสนใจร่วมบริจาคของรางวัลของขวัญตักไข่ปลาทุนการศึกษาและเลี้ยงอาหารเด็กๆติดต่อครูอ้อยครูพึ่งโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สาม ห้า เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สาม ห้า เก้า เจ็ด สาม